มานะคะ มาซื้อกับข้าวกันนะคะนี่มาแล้วนะคะ มาแล้วกับข้าวมาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วมาเด้อกับข้าวมาแล้ว แม่รบสิแม่
น้อมลบเลย
กับข้าวมาแล้วเด้อใครจะซื้อกับข้าว จะได้ข้าวไปขายพี่จอยอะไรไหม มาเด้อ อืมผักบุ้งงามแท้ งามเจ้าบาทนี่
สิบบาทครับ
ก็ละสิบบอก
บุ้งนางกำมาห้า
กำละห้าบอก
จ้ะ
อืมสวย
บุ้งจีนสิบบาท
สองกำ นี่เลยกับข้าว มาค่ะมาดูกับข้าวด้วยกันเด้อนี่
แกงขี้เหล็ก
มีทุกอย่างเลยนะคะ
เอ่อ ผัดวุ้นเส้น
พ่อค้าก็ใจดีนะ
ปลาทูไก่หวาน ใจดีครับ
ใจดีนะคะนี่นะคะมีทุกอย่างเลยนะคะอยากกินขนมปังโดนัทมีหมดเลยนะคะอีกที
รูปไม่หล่อใจดี
นี่นะคะรุ่นหล่อใจดีนะคะขนมปังปลาต้องโกนะคะ
เป็นไงน้อลุง
อยากทานอะไรมีหมดเลยนะคะนี่ก็ปลาต้องโก ตัวใหญ่ด้วยตัวเท่าไหร่
ห้าบาท
ตัวใหญ่ก็มีนะคะ ก็ลด
น้ำเต้าหู้โอวัลติน
นะคะ ดูเลยนะคะมีทุกอย่าง
ชาเขียวนมเย็น
นมเย็นอะไรมีหมดเลยนะคะ
ปลาดุกพวงไข่
โอ้ นี่นะคะปลาตังโกนี่นะคะ
ไข่เค็ม
นี่นะคะเดี๋ยวป้าซื้อเลือกซื้อกับข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวพ่อค้าจะได้รีบไปขายเนาะนะคะ เดี๋ยวมาเลือกกับข้าวกัน
ปลาทูขาหมู
บุ้ง
ปีกไก่
ถั่วมีไหมคะถั่ว
ไม่มีครับตัว
วันนี้ถั่วไม่มีนะคะ
เป็นไงพ่อ
ผักบุ้งนาก็ทำสวยๆ
ยังรักษาอยู่
ออกมาอย่าง
ยังเลย
โหลครับว่า มาค่ะ
อืม
อ่า
ถูกที่ตอนเย็น
จะ
โอเค
สักแป๊บ
เดี๋ยวแล้วรอสักครู่เดี๋ยวก็ไปแล้ว
อ่า เออหกโมงครึ่งแป๊บเดียว
อืม อืมโอ้ หมดกับไข่
เป็น เป็นก๋วยเตี๋ยวมีไหม
เส้นก๋วยเตี๋ยวมีครับคุณแม่นี่เส้นเล็ก อะไรอีก เส้นใหญ่เส้นหมี่
คุณจะฝากก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ไม่ฝาก
สามสิบห้าบาท
หมดยัง
เหลืออีกถุง
ไปในเซ็น
แล้วถั่วงอกเขา
มีลูกชิ้นหมู
พิซซ่าไม่มีเลยวันนี้
เนื้อ นะฮะ
พิซซ่า
พิซซ่าอยู่อยู่นี้ไหม
อ๋อนี่เอาให้นายสองกัน เอาหน้าเหมือนเดิมมาเลย
หน้าไหน
หน้าหมูหยองไม่เอา
หมูหยองหมูหยองไม่เอา
จ้ะ
มีไฟหอมมีกระป๋องหนึ่ง เย็นเย็น
จักบาทจ้ะ จักบาทแล้ว
อืม
คิดซะก่อน
สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
โอ้ยุงกัดมดแดงกัด
ห้า หนึ่งร้อยพอดีครับ
หนึ่งร้อยแล้วนะ
มีไข่เค็มมีลูกชิ้นหมู โครงไก่ ถั่วงอก
เท่าไหร่แล้วนะ
หนึ่งร้อยพอดี
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง นี่ไงปลาดุกก็มีเจ๊อยากได้ปลาดุก
ปลาดุกนี่ละกู
ผัดเผ็ด
แต่เห็นกินได้ปลาดุกนี่
อืม
กินไปเถอะไม่กิน
ที่ตัดขาดเลยนะ
มันมีให้กินอยากกินเลยดิ
อืม
ของมันอยากกินของมี
มีผักกาดดองหวานมีขาหมูกระดูกหมู
โอ้ปลาร้าก็มีนะยาย
อืม
อืม
ตำส้มตำ
มันตกไม่หยุดเลย
ก็งอกหน่อยวันนี้เหรอ
ตั้งผล
ช่างฝนยังไงเราก็จะไปเสียบมันช่างฝนเหมือนกันเราไม่ได้อยู่เฉยๆเลย
ทุกผมงานได้เจ๊มันหอมตำมาหาบอก
ซื้อมะเขือไปชุดดีกว่ามั้ง
เอาแล้ว
โอเค อู้บักกักนี่สิแกเว้ย
ไม่แก่
กินแมนบ่ กินเขือกินพวกนี้ดีกว่า
บ่มีหมักทั่วเลยที่ตำตรงเย็นนั่น
มีแต่แตง
มีแต่แตง
ของเราผิดเองก็เขือ
มะเขือยาวนี่ไงถุงเท่าไหร่
นี่
ตัวยาวสิบบาท
อืมไปทอด ทอดผัดไข่ ชะอมก็มีนะเจ๊
อืม บ่มัก
ข้าวเหนียวหมูมีคุณเนี่ยเอาแบบไหนหมูปิ้งหรือหมู อีกชุด
นี่ไงข้าวต้มลาว อืม กินข้าวต้มเนี่ย
เอาเลย
อืม
นี่ดีกว่า
บ่ต้องบ่ต้องอย่างอื่นบ่ต้องเท่านั้นกินก็กินบ่กินก็บ่ต้องกิน
กินขนมกับมันเด้อมันอยู่
หนึ่งสองสาม
อยู่จักบาท
สี่ห้าบาทมั้งแม่นบ่
กีบละห้า
อีกหน่อยต้องกว่าเก่าไง
คนละเจ้าครับ
มันยุค มันยุคประหยัด
ไม่ใช่ของยายของยายกีบใหญ่
เอาสิแซ่บบ่ล่ะคือซั่นน่ะ
แซ่บอยู่ใช้ได้
แม่นบ่ลองเลยเหรอแม่นบ่
ลองลองแล้วครับ
เอาเอาสองมัดสองจุดบ่
อืมรอ
เอาบ่
เอาหมด
ยี่สิบห้าเนี่ย
อืมอืม
เห็นไหม
เดี๋ยวเราต้องหาเอาสามมัน
เพราะว่ามีแน่กระสอบนี่ไงหนึ่งกระสอบนึง พอละ
มันหาอีกแล้วเนาะจะหัวแล้ว ที่มันอยู่นะนะคะ มันคือแบบ
ผมปล่อยมาอีกแล้ว
มาค่ะซื้อกับข้าวด้วยกันเด้อ
ออกไปเรียน
โอเคนะคะป้าบัวก็ซื้อเยอะเลยนะคะ วันนี้นี่นะคะ ก็ได้หลายอย่างเนาะนะคะ
ห้าสิบห้า
ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าในวันนี้เนาะนะคะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวป้าบัวไปทำกับข้าวต่อเนาะ นี่ก็ห่อละยี่สิบบาทนะคะ
ร้อยสามสิบห้า
ใหญ่นะคะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ท้อง
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ
สิบบาทคุณแม่
เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะนะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะ